สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะผมวันนี้ก็มากลับมาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันที่ 27 พฤษภาคม 2567 กันนั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมใครที่อยาก support ผมนะครับผมนี่เลยนะผมร่วมกันเป็นผู้เสพกาวนะครับผมกาวคริปโต slash join ตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรืออยากจะโอนแบบกสิกรเลยนะครับผมก็เฟซโนหนึ่งตรงนี้ได้เลยนะครับผมสแกนได้เลย ก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมก็คือว่าผมเปิดคอร์สสอนนะครับผมเปิดฟอร์มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับในการที่ว่าสมัครเรียนกันนั่นเองนะผมเป็นการเรียนฟรีแบบ 100% นะครับผมแต่มีเงื่อนไขนิดนึงนะครับผมก็คือไปสมัครกับ BingX ก่อนนั่นเองนะครับผมก็ดูอันนี้เลยนี่นะครับผมอันนี้เป็นโครงการของผมนะครับผมกาวคริปโตเทรดครั้งที่1นะครับผมสมัครเรียนพื้นฐานนะครับผมบนระบบ future หรือว่าใครอยากจะเทรด spot นะครับผมก็สามารถเข้ามาเทรด spot ได้นะโดยที่ว่าโดยใช้การวิเคราะห์กราฟนั่นเองนะครับผมก็เราจะจัดสอนกัน 2 วันนะครับผมถ้าเกิดว่าทุกคนมาครบหมดในวันเดียวผมก็จะสอนวันเดียวนะครับผมมี 1 คนผมก็สอนก็คือในวันที่ 1 ถึงวันที่2นะครับผมช่วง 1 ทุ่มคาดว่าจะจบนะครับผมก็คือประมาณ 3 ทุ่มถึงตรงนี้นะครับผมทุกคนเนี่ยจะเป็นหมดเลย อันนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับกราฟล้วนๆเลยนะครับผมก็เราจะมีสอนว่าวิธีดูแท่งเทียนและความเป็นเทรนด์นะครับผมหาแนวรับแนวต้านการจัดการความเสี่ยงอะไรพวกนี้แล้วก็ pattern ที่เกิดขึ้นบ่อย แล้วเราก็เอา pattern ตรงนี้มาใช้ทำกำไรนะครับผมแล้วก็ divergence การกลับตัวของกราฟเนี่ยครับผมแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า liquidity sweep นะไอ้ตรงเนี้ยสำคัญเหมือนกันนะผมอันนี้จะเป็นเทคนิคในการเข้า position เข้าเทรดอะไรนี้นะผมไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน ล้างพอร์ตไป <laughs> นะครับผมและแล้วก็เรื่องของ fair value gap นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับผมแล้วก็เทคนิคอื่นๆนะครับผมที่ผมเนี่ย ใช้กับส่วนตัวของผมนะครับผมเงื่อนไขการสมัครเข้าร่วมนะผมก็คือ อย่างแรกเลยเนี่ยสมัคร BingX นะครับผมใต้ description นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ฝากเงินเข้าอย่างน้อย100 USDT เป็นอย่างต่ำนะครับผมแต่ยังไม่ต้องเทรดนะครับผมจนกว่าผมจะสอนเสร็จหรือว่าใครอยากจะเอาเทรดเลยนะครับผมผ่านผมอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับผมแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มทางที่ผมจะส่งลิงก์ไปให้นะครับผมก็น่าจะเป็น Google Meet นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าใครถนัดอะไรนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยไม่ต้องเกรงใจใดๆนะครับผมตอบคำถามหมดนะครับผมให้ฟรีจริงๆนะครับผมเพียงแค่ตอนเทรดจริงเนี่ยผ่าน BingX ก็พอนะครับผมแล้วผมสอนแล้วผมได้อะไรนะครับผมบอกได้เลยว่าเอาความรู้เนี่ยผมไปสอนอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปเทรดใน BingX ผ่านลิงก์ผมนะครับผมตรงนี้ผมได้ค่าคอมมิชชั่นมันก็จะเป็นเศษเงินนิดเล็กน้อยๆนะครับผมที่ให้ผมมานะครับผมอย่างน้อยเนี่ยทางเขาเนี่ยได้ยอดเหมือนกันนะครับผมแล้วทางผมเนี่ยก็ได้ค่าคอมมิชชั่นครึ่งหนึ่งกับเขานะก็แบ่งๆกันไป นะครับผมในตรงเนี้ยแล้วก็มีกิจกรรมร่วมสนุกกันได้โอเคอันนี้จะเป็นเรื่องเล่าเมื่อวันเสาร์นะครับผมเมื่อวันเสาร์เนี่ยคือแบบอยู่ดีๆก็มาเลยนะผมอยู่ดีๆเนี่ยผมก็กดลองกดอะไรพวกนี้ไปนะอันนี้วันเสาร์อันนี้วันเสาร์นะครับผมก็มี short เรียบร้อยนะยาวไป138อันนี้คูณ30 อันนี้ก็69นะครับผมเบลอมีมวิฟสังเกตว่าอันนี้เปเป้อีกทีหนึ่งอันนี้ซ้ำศพนะครับผมก็คือพอ short ไปเสร็จปุ๊บlong ต่อ วันที่25เนี่ยคือแบบมันมากเลยนะครับผมเนี่ยเห็นว่าเนี่ย อันนี้จะเป็น OKX นะอันนี้ใน BingX เนี่ยผมอันนี้ WIF เนี่ย20คูณ20เลยนะผมกดเข้าไป 61% 83% แล้วก็มีซ้ำศพอีก 22% นะฮะเนี่ยประมาณนี้เนี่ยครับผมก็คือเมื่อวันเสาร์เนี่ยมันมากเทรดมันจริงๆ นะฮะก็ประมาณนี้เนาะใครที่อยากจะมีเลขอย่างนี้นะครับผมก็สามารถเรียนกับผมได้นะเมื่อสักครู่นะผมลิงก์จะอยู่ใต้ description เนาะอ่ะพูดมากแล้วเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเฮ้ย Bitcoin เป็นยังไงบ้างอันนี้ time frame 5 นาทีผมไม่ดูแล้วกันผมมาดู time frame 1 วันกันก่อนนะครับผมโอเค1วันนี่เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมยังอยู่ในโซนของประมาณ68ถึง69นั่นเองนะฮะดูจาก volume นะครับผม volume เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นโซนที่ คนเนี่ยเทรดเยอะที่สุดเลยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยแสดงว่า volume เนี่ยหนามากนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยตรงช่วงนี้อาจจะเป็นการช่วงพักตัวของ Bitcoin นะครับผมแต่ว่าทีเนี้ย โมเมนตัมเนี่ยถ้าสังเกตดูโมเมนตัม MACD นะครับผมก็จะเริ่มอ่อนตัวลงเพราะอะไรเพราะว่ามันพุ่งขึ้นมาสูงแล้วเนี่ยไอ้การที่มันจะต้องพักตัวเนี่ยมันจะต้องยาวๆหน่อยนิดนึงนะฮะ แล้วดู time frame week นะผมปิด week เนี่ยปิดมาเป็นแดงทำไมมันถึงเป็นแดงเอ้ามันต้องแน่นอนว่ามันต้องเป็นแดงบ้างถ้าไม่เขียวตลอดเลยเนี่ยเขียวตลอดเลยเนี่ยตลาดถล่มเนี่ยมันจะเจ็บหนักนะฮะ โอเคก็รอให้มันพักสักประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยก็เดี๋ยวได้รู้ผลละโอเคใน time frame 1วัน1ชั่วโมงนะครับผม1ชั่วโมงเนี่ยผมเห็นไอ้นี่เลย pattern ตรงนี้นะผมก็คือเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะผมมีชนข้างบนชนชนบนชนเสร็จปุ๊บเดียวแล้วก็ล่วงลงมาชนเส้น EMA 200 นั่นเองซึ่ง EMA 200 ตรงนี้รับอยู่มีการเด้งกลับขึ้นไปอันเนี้ยอาจจะมีการเด้งลงไปข้างล่างช่วงประมาณ น่าจะหลุด 67 อีกนิดนึงนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะทำ double bottom แถวๆนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้เราต้องรอดูกันไปแต่ว่ามองกันไว้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นการเลือกทางว่ามันจะลง ลงไปหรือเปล่านะทำชนปุ๊บแล้วลงไปเงี้ย อันนี้ก็เสร็จเลยนะฮะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ขึ้นก็ได้ลงก็ดีนะครับผมถ้าเกิดว่าเรารู้จักการอ่านกราฟและก็เทคนิคกันนั่นเองนะครับผมอ่ะดู time frame 5 นาทีนะครับผมที่ผมแปะไว้ในไลน์กลุ่มเนาะในไลน์กลุ่มเนี่ยเห็น double นะไอ้นี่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  แถวๆนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ผม แปะตรงนี้นี่นี่นี่เอา indicator ออกก่อน โอเค ตรงนี้นะผม อันเนี้ยจะเป็นท่าที่สามารถเล่นได้นะผม เล่นได้แล้วกำไรบ่อยมากเลย ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาแล้ว double bottom ใช่ป่ะ double bottom เสร็จปุ๊บ มีการหลุดตรงนี้ แล้วทีนี้มีการ test ใช่ป่ะ เนี่ยพุ่งขึ้นเห็นป่ะ double top ร่วงเห็นนะเออเนี่ยก็คือว่าเงินง่ายๆนะผมเราก็ได้กินกำไรตรงเนี้ยอยู่แล้ว มันเป็นการเล่น future แบบเล่นสั้นๆนะครับผมเล่นสั้นๆกำไรก็งามอยู่พอสมควรเนาะแต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยก็จะสูงกว่า spot นิดนึงนะครับผมประมาณนี้เนาะโอเค ตัวต่อมาตัวนี้นะผมมองว่าตัวเนี้ยมันกำลังที่จะสะสมพลังกันอยู่นะครับผมดูจาก volume ด้านล่างนะครับผมช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลังจาก list ที่ BingX นะครับผมคือตอนเนี้ยมัน list ไม่กี่ที่เองนะแล้วใน BingX นะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่ผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยเวลามันพุ่งอ่ะมันพุ่งชิบหายไวปวกเลยเนาะแต่ว่าติดที่ว่า มันหาซื้อยากนั่นเองนะผมก็เลยแบบไม่มี volume เข้าไม่มีอะไรเข้านะครับผมนอกจากเข้าไปใน DeFi อะไรอย่างงี้นะผมอ่ะโอเคก็สังเกตดูนะผม volume เนี่ยเสาร์อาทิตย์จะไม่ค่อยมีใช่ไหมแต่ว่าวันธรรมดาเนี่ยมีเพียบเลยเนี่ยแสดงว่ามีคนเก็บนะครับผมแล้วถามว่าทำไมผมถึงสนใจตัวนี้ด้วยนะครับผมดูจาก CoinMarketCap เนี่ยผมตัวนี้จะชื่อว่า GPU นะผมหรือ Node AI นั่นเอง ถ้าเราสังเกตนะครับผมตรงนี้เราเปิดมากว้างๆเลยให้เห็นเลยนะครับผมว่าอันเนี้ย Market Cap ของเขานะครับผมมันอยู่ในลำดับที่ 400 นะครับผม 422 ค่อนข้างที่จะต่ำต่ำเตี้ยเรียดินเลยนะครับผมเอาเป็นว่าใครซื้อ spot ทิ้งไว้นะครับผมก็เหมือนทิ้งลืมอ่ะ <laughs> แต่ว่าทีเนี้ยสิ่งที่น่าสนใจอีกไม่แพ้กันนะครับผมก็คือว่าเจ้าตัว supply นะครับผมเขาปล่อยมาแล้ว 94% เหลืออีก 6% ประมาณ 5% นิดๆนะครับผมก็ เอาเป็นว่าเป็นจำนวน supply ที่ ยอมรับได้นะครับผมแล้ว supply ค่อนข้างที่จะหมดแล้วนะไม่มีมินเพิ่มไม่มีอะไรเพิ่ม แน่นอนว่าในตลาดตรงเนี้ยมันจะไม่เฟ้อแล้ว มันจะจบแค่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งในราคาของมันเนี่ยก็เราไม่สนใจราคาเราสนใจ Market Cap นะผมจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ลงกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปนะครับผมก็ ซื้อเก็บไว้นะผมมองว่าตัวเนี้ยเดี๋ยว Super Bull เนี่ยมันจะพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันทำ AI ใช่ไหมแล้วก็มีทำเป็น node ในการขุดของเจ้าตัว GPU ด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาใช้งานของเขานะครับผมมันจะเกี่ยวกับเรื่องของ GPU บนบล็อกเชนนั่นเอง แล้วคนเล่นเกมอ่ะน่าจะรู้กันอยู่ว่าเวลาใช้ GPU ในการขุดอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างที่จะเร็วกว่าใช้ CPU ถูกไหมแล้วบล็อกเชนเกี่ยวกับ GPU ก็คือเป็นการแชร์ GPU มาช่วยกันขุดช่วยกันอะไรอย่างนี้นะก็เก็งกำไรกันไว้ได้นะครับผมนี่เขามี list ไว้ที่ไหนอ่ะ Uniswap นะแน่นอน แล้วก็จะมีใน BingX นะครับผมใน BingX เนี่ยจะอยู่ในอันดับ 3 เลย Poloniex เนี่ยตรงเนี้ยนะก็ไปซื้อใน BingX ก็ได้นะครับผมนะราคาก็ นิดนึงนะ เพราะว่า confidence ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ ดังนั้นแล้วเนี่ยมี proof of reserve ด้วยนะครับผมแต่อันอื่นเนี่ยไม่มีนั่นเอง อันนี้น่าสนใจจะซื้อตามก็เรื่องของคุณแล้วกันนะครับผมอันนี้ไม่ว่ากันเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะสมัคร BingX นะครับผมก็ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถพูดคุยในไลน์กลุ่มได้นะครับผมโอเค เอาเป็นว่าวันนี้พอเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเอาไว้คุยกันในไลน์กลุ่มเนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ